อร่อยมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำสลัดแตงกวาแต่ว่าไม่มีแตงกวาของญี่ปุ่นนะคะ จะใช้เป็นแตงร้านแทนนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องหั่นแตงกวาให้เป็นชิ้นบางๆก่อน หั่นยากเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคนใส่กล่องนะคะ เพื่อที่จะเขย่า แต่ว่าไม่กล้าทำเยอะกลัวมันไม่อร่อยอ่ะทุกคนก็เลยลองทำนิดเดียวดูก่อนนะคะนี่ ต่อไปเราจะใส่ปูอัดนะคะหาได้ง่ายๆตามร้านสะดวกซื้อ ฉีกใส่แบบนี้เลย สองชิ้นแล้วกันไม่ทำเยอะไม่ทำเยอะบอกเลยว่าไม่ทำเยอะ ฉีกใส่น่ากินกันเนี่ย ขอชิม มีครีมชีสนะคะ เราก็จะใช้เป็นมายองเนสแทนนะคะใส่ลงไปอุ้ยขอเติมโชยุนิดนึง ใส่พริกป่นลงไปนิดนึง อยากให้มันจี๊ดจ๊าดนะคะ สรุปนะน่าจะโอเคแล้วน่าจะโอเคแล้วนะคะทุกคน ว้าวอร่อยอ่ะทุกคน อร่อยมาก หอมหอมแตงกวาแล้วก็นัวๆปูอัดกับมายองเนส แล้วก็เค็มๆนิดนึงกับเผ็ดๆนิดนึงของพริกกับโชยุแต่นี่ว่าถ้าเป็นแตงกวาญี่ปุ่นน่าจะอร่อยกว่านี้นะคะทุกคน ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะทุกคนอร่อยมากสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปกินต่อนะคะ บ๊ายบาย